ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปการแก้ไข reed switch หรือสวิตช์แรงดันน้ำที่ชำรุดครับไม่ต่อ เนื่องจาก ในระบบ ในท่อมีโคลนครับเข้าไปทำให้อุดตัน แม่เหล็กที่อยู่ใน reed switch เคลื่อนที่ขึ้นลงตามแรงดันน้ำไม่ได้ครับจึงไม่ต่อวงจร แล้วก็ ด้านบนฮีเตอร์ครับ ด้านบนฮีเตอร์ที่ต่อกับหม้อต้มพลาสติกเกิดมีน้ำซึมออกมาทำให้น้ำไหลเข้าในระบบได้ ทำการแก้ไขเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน แต่การใช้งานเครื่องทำอุ่นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้น้ำร่วมกับไฟนะครับ ต้องมีการตรวจสอบเป็นระยะ ตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกัน reed switch เบรกเกอร์ อี แอล ซี บี เพื่อให้พร้อมใช้งานครับ ก็ทดสอบอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ทดลองหรี่วาล์วหรือปิดวาล์วน้ำแล้วลองดูว่าฮีเตอร์ยังทำงานได้หรือไม่ ถ้าระบบปกติของเราก็พร้อมใช้งานนะครับปลอดภัยในการใช้งาน เหนือสิ่งอื่นใดครับอย่าลืมต่อสายกาวให้เรียบร้อยแล้วก็หมั่นตรวจดูสายกาวด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปสำหรับคลิป การซ่อม reed switch เครื่องทำน้ำอุ่น ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ